สวัสดีค่ะสวนธนพัฒน์สกลนครค่ะ ท่อนพันธุ์มันห้านาทีก้านแดงค่ะ ทางสวนตัดจากแปลงต้นพันธุ์ของทางสวนเองเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะชุดนี้ เตรียมจะส่ง ให้กับคุณพี่อยู่ที่ร้านเพิ่มพูนทรัพย์วัสดุ ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจท่อนพันธุ์มันห้านาทีก้านแดงค่ะ เพื่อนำไปปลูกนะคะ สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ เฟซบุ๊ก สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ